รวงทองนี่เป็นเป็นนักร้องเสียงน้ำเซาะหิน ซึ่งในปัจจุบันนี้อาจจะหายากสักนิดหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ที่เอื้อนได้ยาวมากใช่ไหมฮะไม่ได้เห็นนานแล้วคุณรวงทอง ทองลั่นธมครับ เป็นไงครับพี่สบายดีแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณรวง ครับก็ก็ดูหลังจากผ่านมาแล้วตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีนี้ก็ยังไม่ได้ดูว่าจะจะก็เรียกอะไรนะฮะ การเวลาจะมา กลายกล้ำคุณรวงทอง
เอาแหม พอเจอหน้ากันก็ ยอเลยนะคะ
อันอันนี้เป็นความจริงที่ว่าพวกเราคงจะเห็นด้วยนะฮะแต่ว่าอายุไขเนี่ยแต่ว่ายังคง
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงอยู่ด้วยจิตใจที่ สุขสบาย
ค่ะ ร้องด้วย วิญญาณที่เรา รักแล้วก็เรา ร้องมานานด้วยนะคะ
ฮะ
ก็เลยเป็นการกระทำอย่างหนึ่งที่ใช้เป็นการ ฝึกจิตแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ
ออกกำลังกายด้วย
ค่ะเราจะได้ไม่ลืม
ตอนตอนนี้
เพลงนะคะ
ยังจำได้ร้องเป็นพันๆเพลงเลยใช่ไหม
โดยประมาณนะคะ ก็คิดว่าคงจะถึงหลักพันนะคะ
พันเพลงน่าจะได้
ค่ะแต่ว่าเพราะเวลามันนานน่ะนะคะ
มีเยอะเพราะว่าแต่ก่อนเพื่อนจะแบบไม่ค่อยคบยี่เพราะว่ายี่จะฟังแต่เพลงเก่าๆเขาจะหาว่ายี่แปลกกับ
อ๋อไม่ครบเลยเหรอ
กลับชาติมาเกิดหรืออะไรหรือเปล่าบอกไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเราชอบชอบ ทำนองเพลงแล้วก็ชอบคำเพราะว่าเพลงที่เศร้านี่จะเศร้ามากๆเศร้าจริงๆเลย
โอ้ ละนอ หัวใจคอยรอคนหักหักเอ่ยเคยสุขนักเพิ่นบอกหักหักคอยกว่าใคร คอยพะวงหลงหักยิ่งสิ่งใด รอคอยขวัญใจจากไปแห่งใด ไม่พบกัน โอ้ละเนอหักเขาเฝ้าเมื่อมองมิเคยสมดังหวังปองคอยรำร้องเฝ้ามองทุกวัน พรำละเมอถึงเพิ่นคนเดียวเกี่ยวพันคอยหักคอหักมันรอยสัมพันธ์คืนนั้นไม่คลาย วาสนา ชักพาให้เฮาสุขสันต์พบกันไม่กี่วันเฮาก็พลันหักกันไม่ไหว ฝากวาจาหักไว้ ไม่กลับกลายเพลินคำของชายค่อยจึงมอบกายให้ชิดชม โอ้ละเนอสาวเนื้อเมื่อถูกลวงน้ำตาไหลรินล้นสวงเพิ่นมาลวงค่อยจึงช้ำตรม เฝ้ารำพึงถึงวันที่เคยรื่นรมเอื้องฟื้นกล้ำกลืนคมคำสวนรมไม่ร้างห่างใจ